อังกฤษ ล็อกดาวน์ 5 พฤศจิกายน คนไทยยังเข้าได้อยู่ไหม จุดประสงค์ที่ออฟพูดวิดีโอเหล่านี้นะครับ ทั้งประเทศอื่นๆก่อนหน้านี้ด้วยเนี่ย ก็เพราะว่าออฟพูดให้สำหรับคนที่อยากจะไปนะ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องรู้ความเสี่ยงว่าการติดเชื้อตอนนี้กำลังเยอะอยู่นะ แต่ได้พูดข่าวมาตลอดว่าการเสียชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เยอะ คือติดเชื้อง่ายขึ้น แต่ว่าโอกาสเสียชีวิตมันไม่ได้สูง ถ้าเราเป็นคนที่มีภูมิต้านทานปกติ ก็คือเราต้องรู้ความเสี่ยงก่อน ถ้าใครกลัวก็อย่าเพิ่งไป แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้กลัว แต่ว่ากังวลว่าจะไปได้ไหมหรืออะไรเนี่ย ก็คือจากข้อมูลที่มีวันนี้นะ ก็ไม่ได้ confirm ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรนะ ก็คือยังเข้าได้อยู่ อันนี้คือเป็นเว็บไซต์ของทางรัฐบาลอังกฤษเองเลยนะครับ gov.uk นะ เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นหน้าที่เขาประกาศว่าประเทศไหนจะต้องมีข้อจำกัดอย่างเงี้ยต้องกักตัวหรือเปล่าเข้าได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตรงนี้ last update ก็คือ 1 พฤศจิกายนแล้วนะ โอ้มันยาวมากใช่ไหมเราก็ใช้เมนูค้นหาชื่อคำว่า Thailand เลยนี่ Thailand ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เข้าได้นะ เนี่ยประเทศพวกนี้ก็คือเข้าได้นี่ คุณไม่ต้องกักตัวถ้าเกิดคุณมาที่ประเทศอังกฤษเนี่ย ก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นประชากรชาวไทยอย่างเดียวนะ ใครที่มาจากประเทศไทยหรือประเทศเหล่านี้ที่อยู่ประเทศนั้นๆมาอย่างน้อย 14 วันก่อนที่จะเข้ามาอังกฤษเนี่ยก็คือไม่ต้องกักไง โอเค อีกอันนึงก็คือเว็บไซต์ของ IATA นะครับ ก็คือองค์กรการบินสากลนะ เราไปจิ้มที่ประเทศอังกฤษเนี่ย ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้มีการประกาศอะไรเพิ่มเติมนะ คือเราก็เวียนเข้ามาดูอยู่เรื่อยๆแหละ เพราะว่าสายการบินเขาต้องอ้างอิงอันนี้ไง ของ IATA เนี่ยนะ แล้วก็ถัดมาครับ ก็คือสถิติการติดโควิดในประเทศอังกฤษนะ ก่อนจะเริ่มข่าว ก็สังเกตว่ามันพุ่งอย่างมากเลยนะ แต่ว่านะ อันนี้คือเว็บ2นะ ซึ่งสูงกว่าเว็บแรกนี่มากกว่าเท่าตัวเลยนะ แต่ว่าดูข้างล่างก็คือการเสียชีวิตนะครับ ก็ยังสวนทางกันอยู่นะ แต่แน่นอนมันเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะ มันจะอาจจะต้องสูงไปกว่านี้ไปอีกใช่ไหมฉะนั้นยังไงเขาก็ต้องทำ แต่ว่าเหตุผลในการทำของเขาเนี่ยคือเรื่องของล็อกดาวน์เนี่ย ไม่ใช่การล็อกดาวน์แบบ full lockdown ที่ปิดทุกอย่างห้ามเข้าห้ามออก ห้ามออกจากบ้านหรืออะไรก็คือพยายามปิดให้น้อยที่สุด เผื่อว่าชาวอังกฤษเนี่ยจะได้ฉลองคริสต์มาสได้ไง ก็คือรีบทำซะในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละ ถ้าสถานการณ์คลี่คลายก็คือเดือนธันวาคมก็จะได้ฉลองคริสต์มาสกัน แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งคือฝรั่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือเหมือนคนไทยไง เขาก็ไม่ค่อยยอมใส่หน้ากากใช่ไหมไม่ค่อยยอมเว้นระยะห่างล้างมือ แถมเผลอๆบางประเทศเนี่ยยังจะมาประท้วงอีกว่าไอ้ที่ให้ใส่หน้ากากเนี่ยคือการหลอกลวงเขาหรืออะไรเงี้ยนะ ก็จะพุ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่ยังไงก็ตามอยากให้จำกราฟนี้ไว้นะครับ ว่ายังไงมันยังคงสวนทางกันอยู่นะ ถึงอันนี้จะมากกว่ากันเกินเท่าตัวนะ แต่นี้ก็ยังคงต่ำอยู่นะ แสดงว่าเรามีการรับมือที่ดีขึ้น แต่แน่นอนจำนวนมันมากขึ้น ไอ้นี่มันก็ต้องเพิ่มขึ้นตามไปด้วยไม่ใช่เรื่องแปลก ฉะนั้นเขาต้องพยายามลดไอ้จำนวนนี้ลง ให้มันแบนลงไปก่อน ไอ้ตรงนี้มันก็จะไม่พุ่งขึ้นไง ครับก็กลับมาที่ข่าวเดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ อันนี้ก็คือการล็อกดาวน์นี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่5พฤศจิกายนถึง2ธันวาคมฉะนั้นหลายๆคนได้ยินคำว่าล็อกดาวน์แล้วหวาดเสียวว่ายังไงไม่ให้เข้าหรือเปล่าก็ได้ตอบไปแล้วนะส่วนคนที่อยู่ที่อังกฤษอยู่แล้วเนี่ยคือออฟก็ไม่ได้ไปรู้ลึกถึงเท่ากับคนที่อยู่ที่อังกฤษนะแต่แค่ว่าออฟก็พูดให้กับคนที่คิดจะไปนะครับคนที่อยู่อยู่แล้วก็อย่าปิดกั้นเขาเลยเพราะว่าเราได้บอกแล้วว่าเขาต้องรู้เรื่องความเสี่ยงเขาต้องยอมรับได้นะครับคือคนจะไปคนจะกลับเนี่ยคือควรจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ควรจะมีใครมาพยายามปิดกั้นก็คือถ้าเราหวังดีว่าเขาไม่ควรจะมาเพราะว่าโควิดติดเชื้อพุ่งอยู่เขาเป็นกลัวจะเป็นอันตรายก็ให้ข้อมูลเขาไปแล้วเขาเป็นคนตัดสินใจเอง คือเราต้องเคารพในการตัดสินใจคือสิทธิส่วนบุคคลนะครับต้องมี อย่างอังกฤษเนี่ยได้เคยอ่านข่าวมาตลอดว่าเขาไม่เคยห้ามประชาชนของเขานะว่าจะออกไปเที่ยวไหนยุโรปประเทศอื่นด้วยก็คือเขาเป็นเชิงให้คำแนะนำว่าคุณไม่ควรไปนะเพราะอย่างงี้งี้งี้ไม่ได้แบบห้ามเหมือนของไทยก็ไม่ได้ห้ามออกนะแต่จะเข้าเนี่ยต้องกักตัวใช่ไหมซึ่งกักที่บ้านก็ไม่เป็นไรละกักที่โรงแรมเนี่ยค่าใช้จ่ายแพงซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะรีบกลับเพราะว่ามันไม่คุ้ม เนี่ยเขาบอกรัฐบาลหวังสถานการณ์จะดีขึ้นก่อนคริสต์มาสก็คือเป็นการทำเพื่อให้ทุกอย่างมันคลี่คลายเขาจะได้ฉลองคริสต์มาสกันได้ไงเป็นเทศกาลที่สำคัญมากๆของเขาอะ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษก็ประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศอังกฤษเป็นครั้งที่2ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อเกิน1ล้านคนแล้ววงเล็บสะสมนะตั้งแต่ต้นนะนี่ สะสมเนี่ยไม่เกินนี่แค่เกือบจะถึงอีกหน่อยนึงเท่านั้นเอง คือสะสมมันตั้งแต่ต้นนะไม่ใช่ว่าช่วงเดือนที่แล้วร้านค้าสำหรับสินค้าที่ไม่จำเป็นร้านอาหารผับธุรกิจต่างๆจะต้องปิด1เดือนยกเว้นร้านอาหารแบบที่ไม่ได้ไปนั่งรับประทานที่ร้านก็ยังให้บริการได้ก็คือ Delivery ต่างๆหรือเปล่า แต่มาตรการล็อกดาวน์ครั้งนี้ต่างจากช่วงฤดูใบไม้ผลิก่อนหน้านี้คือรอบแรกอ่ะ เพราะสถานศึกษาก็ยังเปิดต่อได้การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ยังจัดได้นี่ไงไม่ใช่ full lockdown full lockdown คือปิดทุกอย่างเลยซึ่งเราหวาดเสียวเพราะเราเคยเหมือนเจอความน่ากลัวในช่วงนั้นมาแล้วคือถึงเขาจะล็อกดาวน์เขาก็จะพยายามทำให้มันเสียหายน้อยที่สุดเพราะเขายังไม่ฟื้นจากรอบแรกเลย แล้วก็สหราชอาณาจักรซึ่งประกอบด้วย4ชาติก็คืออังกฤษสกอตแลนด์ไอร์แลนด์เหนือและเวลส์โดยคำสั่งปิดประเทศอังกฤษมาจากรัฐบาลกลางของสหราชอาณาจักรก็คืออีก3ที่ที่เหลือคือแล้วแต่รัฐบาลท้องถิ่นหรือเปล่า ก่อนหน้านี้รัฐบาลของเวลส์ได้ประกาศล็อกดาวน์เป็นเวลา17วันสั่งให้ประชาชนอยู่บ้านระหว่าง23ตุลาถึง9พฤศจิกาตอนนี้คือเปลี่ยนหรือยังคือประเทศนี้ชื่อสหราชอาณาจักรเพราะว่าประกอบด้วย4ประเทศไง4ประเทศมารวมกันเลยเป็นสหไงสห การล็อกดาวน์ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่มีการระบุว่าสหราชอาณาจักรกำลังจะมียอดผู้เสียชีวิตรวมสูงกว่าการระบาดระลอกแรกอย่างมากซึ่งก็ยังห่างอยู่นะแต่ว่าถ้ามันพุ่งไปมากกว่านี้มันต้องมาใกล้เคียงแน่แต่ตอนนี้ยังห่างอยู่นะคือเราก็พยายามโต้ข่าวนะครับ นอกจากนี้คาดว่าการล็อกดาวน์จะส่งผลกระทบต่อการเดินทางและมีกำหนดที่จะบังคับใช้ในวันพฤหัสบดีนี้จนถึง2ธันวาคมก็คือเริ่มวันที่5พฤศจิกายนนายกของอังกฤษได้แถลงข่าวนี้หลังจากที่หารือกับคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการรับมือการระบาดของโควิดโดยหัวหน้าการแพทย์ของอังกฤษและที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ก็ได้ร่วมแถลงข่าวด้วย จากหัวข้อนี้นะรับมือไม่ไหวช่วงคริสต์มาสต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้อ่านทั้งหมดในข่าวนี้นะอ่านเฉพาะอันที่เกี่ยวกับหัวข้อของเราถ้าเกิดว่าเขาไม่รีบป้องกันซะก่อนเนี่ยนะช่วงคริสต์มาสเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการจับจ่ายซื้อของอะไรกันอย่างสูงมากใช่ไหมเพราะเขาจะฉลองกันใช่ไหมไม่งั้นตรงนั้นเนี่ยวิกฤตหายนะแน่ๆถ้าเกิดเขาไม่รีบสกัดไว้ตั้งแต่ตอนนี้ใช่ไหมถ้าเกิดปล่อยไปจนถึงคริสต์มาสเนี่ยยิ่งหายนะแน่ๆเพราะว่าคนจะมารวมตัวกันเยอะมากใช่ไหม กันงั้นต้องรีบทำไว้ก่อนครับมันเป็นเรื่องจำเป็นซะแล้วแหละถ้าปล่อยไปอย่างนี้จนถึงคริสต์มาสเนี่ยทางหน่วยงานสาธารณสุขเนี่ยจะไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ก็คือมันจะเกินกำลังของเขาแม้ว่าจะมีการใช้โรงพยาบาลสนามก็คือบางประเทศก็ใช้สนามฟุตบอลเป็นโรงพยาบาลเลยนะและยกเลิกการรับผู้ป่วยที่ไม่ใช่กรณีเร่งด่วนแล้วก็ตามคือโรคอื่นก็ชะลอไปก่อนให้โควิดก่อนครับตรงนี้บอกว่าการจะควบคุมโควิด -19 เนี่ยเราต้องลงมือทำตอนนี้เราได้มาถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เป็นไปได้อย่างรวดเร็วและการระบาดใหญ่ยังคงเดินหน้าไปในทิศทางที่เกินกว่าที่คนจำนวนมากคาดการไว้ครับก็อย่างที่บอกนะว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือหมายถึงประชาชนเนี่ยนะเขาไม่ให้ความร่วมมือฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะติดเชื้ออย่างรวดเร็ว ก็ทีนี้อ๊อฟก็วิเคราะห์ว่าถ้าบอกว่าก็อังกฤษเขาเปิดรับหมดทุกประเทศเลยเนี่ยอังกฤษเขาก็เปิดให้ขอวีซ่าใช่ไหมมาตั้งแต่1มิถุนายนแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็เปิดรับหมดนะทุกประเทศแต่วงเล็บว่าก็มีการแยกว่าประเทศไหนเข้าได้แบบไม่ต้องกักตัวประเทศไหนเข้าได้ยังต้องกักตัวอยู่ก็ยังมีแต่ว่าเปิดรับหมดอเมริกาก็เข้าอังกฤษได้แต่ต้องกักตัวอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาจะติดเชื้อพุ่งเพราะว่ารับหมดทุกประเทศเนี่ยนะก็ควรจะติดเชื้อพุ่งมาตั้งหลายเดือนแล้วใช่ไหมเพราะว่าคนเข้ามาปุ๊บก็ต้องแพร่โควิดทันทีใช่ไหมแต่เพิ่งจะมาเป็นเอาตอนเนี้ยก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นผลพวงจากที่ประชาชนไม่ได้ให้ความร่วมมือแล้วก็คนอังกฤษก็ออกไปเที่ยวในประเทศที่มีการระบาดหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดจะติดเชื้อพุ่งเพราะว่ารับคนต่างประเทศเข้ามาทุกประเทศเนี่ยก็ควรจะเป็นตั้งหลายเดือนแล้วประมาณนี้นะครับ จากในรูปนี้ก็คือตอนนี้เริ่มมีการใช้น้องหมานะเนี่ยอ๋อฟินแลนด์เหรอ <laughs> อังกฤษยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมเอาเคยออกข่าวไปฟินแลนด์ทดลองใช้น้องหมาเนี่ยดมกลิ่นหาผู้ติดเชื้อในสนามบินก็เรียกได้ว่าแม่นยำมากอ่ะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีนะมีความแม่นยำเกือบ 100% ตรงนี้ก็คือฝ่ายค้านเขาก็บอกว่าทำช้าเกินไปแล้วน่าจะทำตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็คือช่วงเดือนตุลาก็เป็นช่วงที่เด็กปิดเทอมใช่ไหมน่าจะทำตั้งแต่ช่วงนี้แล้วเนี่ยช้า กว่าที่ควรจะเป็นมา 2-3 สัปดาห์แล้วการลังเลใจของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้เราพลาดวันหยุดช่วงกลางภาคไปแล้วซึ่งเป็นช่วงหมายถึงช่วงที่เด็กปิดเทอมนะซึ่งเป็นช่วงที่น่าจะทำให้เกิดผลดีที่สุด ก็สังเกตว่ายุโรปประเทศอื่นที่เคยพูดไปอย่างเยอรมนีหรือฝรั่งเศสก็เพิ่งจะมาทำช่วงนี้เหมือนกันครับแล้วก็มีกลุ่มของเอกชนนะครับเขาก็บอกว่าการล็อกดาวน์ทั่วประเทศเนี่ยจะทำลายอุตสาหกรรมอย่างแน่นอนก็เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าถ้าเข้มงวดกับโควิดมากเกินไปนี่ขนาดว่าเขาเปิดเร็วแล้วนะอุตสาหกรรมก็ยังลำบากนะรายได้ก็ยังไม่ฟื้นนะถ้าเกิดไม่เปิดเลยนี่จะขนาดไหนใช่ไหม ก็คือถ้าเข้มงวดเกินไปเศรษฐกิจก็จะพังแต่ว่าถ้าไม่เข้มงวดเลยปล่อยหมดเลยก็นี่แหละพุ่งอย่างที่เห็นนี่แหละฉะนั้นกลายเป็นว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากถ้า full lockdown อีกรอบนึงเนี่ยรับรองเจ๊ง เจ๊งหนักอันนี้คือไม่ full นะยังไปเรียนได้อยู่ใช่ไหมฟุตบอลยังแข่งได้อยู่อะไรเงี้ยปิดเฉพาะสถานที่ที่มีคนไปรวมตัวกันอย่างหนาแน่นน่ะ แล้วก็ถ้ามีคนจะมาค้านว่านี่ไงเขาเปิดนี่ไงอิสระเกินเหตุนี่ไงก็เลยพุ่งเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยใช่ไหมถ้าทั่วโลกเขาคิดกันแบบนั้นเนี่ยนะตอนช่วงเนี่ยที่อ๊อฟก็ติดตามข่าวว่าประเทศในเอเชียหลายๆประเทศใช่ไหม ไทยเองก็มีความเคลื่อนไหวใช่ไหมว่าพยายามจะเปิดถ้าไม่งั้นแล้วทำไมเราจึงไม่กลับไปเหมือนช่วงแรกๆล่ะที่ปิดอย่างสมบูรณ์เลยใช่ไหมเราเพิ่งกำลังพยายามจะเปิดมาเจอข่าวยุโรปล็อกดาวน์นี่ทำไมเราไม่แบบอยู่ดีๆแบบว่าฟ้าผ่ามาเลยแบบว่าไอ้ที่เคยบอกจะให้เข้าทั้งหลายเนี่ยยกเลิกให้หมดเรากำลังจะถึง high season แล้วส่วนใหญ่ต่างชาติจะมาเที่ยวเราก็คือพฤศจิกาธันวามกราใช่ไหมก็ยกเลิกให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาโควิดมาแพร่ทำไมเราจึงไม่อยู่ดีๆกลับลำเราก็ยังพยายามจะเดินหน้าเปิดอยู่นะถึงแม้ว่าจะเปิดแบบแง้มๆแล้วก็ประเทศอื่นในเอเชียบางประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์ก็พยายามจะค่อยๆเปิดคือยังไม่ได้เปิดอ้าเหมือนก่อนโควิดแต่กำลังพยายามจะค่อยๆเปิดใช่ไหมครับฉะนั้นก็หมายความว่าเราทุกคนต่างรับรู้กันว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยคือมันเสียหายไปมากตั้งแต่ล็อกดาวน์รอบแรกแล้วยังไงก็ต้องพยายามทำต่อให้โควิดมันพุ่งแค่ไหนเนี่ยเราจะไปกลัวแบบว่าปิดไม่ทำอะไรเลยแบบช่วงแรกๆเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แล้วยังไงเราก็ต้องพยายามเดินหน้าเปิดรวมทั้งประเทศที่ล็อกดาวน์ตอนนี้ด้วยเนี่ยเขาก็ต้องพยายามให้ล็อกให้น้อยที่สุดแล้วก็ทำยังไงให้มันสกัดให้ได้มากที่สุดเราก็สรุปว่าต้องมาตามดูกันต่อไปดีกว่าว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับเขาจะดีขึ้นไหมหรือจะยิ่งพุ่งหนักกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ